ลานิญามันจะเป็นวัฏจักรของสองสองลักษณะแบบนี้
ครับ
ประมาณช่วง สามสิบ ปีครั้งหนึ่งมันจะหมุนเวียนจากเอลนีโญก็จะกลายเป็นลานิญา
อืม
ถ้าพูดง่ายๆก็คือเราสามารถตรวจสอบได้จากอุณหภูมิของระดับน้ำทะเล
ครับ
นะครับมันมีการเพิ่มขึ้นมีการลดลงของกระแสน้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่บริเวณแปซิฟิก
อืม
ตะวันตกของเราด้านตะวันตกนะครับก็คือแถวญี่ปุ่นแถวซีกใกล้ๆบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิน้ำทะเลมันสูง
น้ำทะเลร้อนขึ้น
น้ำทะเลร้อนมันก็จะเกิดการลอยตัวเป็นเมฆฝนโดยปกตินะครับถ้าเป็นอากาศปกตินี่
อืม
บริเวณทะเลด้านตะวันออกของเรานี่
ครับ
ด้านตะวันออกแปซิฟิกตะวันตกแปซิฟิกตะวันตกแต่หมายถึงบริเวณบ้านเรา
ฮะ
อุณหภูมิน้ำทะเลมันจะร้อน นี่คือสภาวะปกติฝนฟ้าก็จะตกตามปกติ
อ๋อ ฮะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเอลนีโญ
ฮะ
น้ำทะเลทางตะวันออก คือใกล้แถวเปรูแถวอเมริกาด้านตะวันออกแปซิฟิกตะวันออก
ครับ
มันร้อนขึ้นบ้านเราก็อุณหภูมิเย็น
ครับ
ก็ฝนก็จะน้อยลงเอลนีโญนะครับบ้านเราฝนจะน้อยลง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามพอเอลนีโญเสร็จมันก็กลับกระแสน้ำมันก็ไหลกลับมาอีก
ฮะ
บ้านเราก็จะ เป็นลานิญา ลานิญาหมายถึงว่ากระแสน้ำในบริเวณบ้านเราเนี่ยมันร้อนขึ้น
ฮะ
น้ำก็จะอุ่นขึ้น
ครับ
ใน สองสาม ปีที่ผ่านมานี้บ้านเราเกิดปรากฏการณ์ลานิญาลานิญาคือฝนจะชุก
อืม
ฝนจะตกชุกกว่าปกติ
ครับ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ลานิญาเนี่ยเริ่มอ่อนกำลังลง
ครับ
ในอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี่
อืม
ลานิญาจะอ่อนกำลังลง
ครับ
อ่อนกำลังลงก็จะเข้าสู่สภาวะปกติบ้านเราฝนก็จะตกต้องตามปกติ นะครับในอีก
อีก สองสาม เดือนนี้อ่อนลงแล้ว
อีกหนึ่งถึงสอง เดือนเริ่มเริ่มอ่อน
จะเข้าสู่ปกติ
ครับจากเดิมของมันที่อยู่ในสภาวะลานิญาเนี่ยฝนก็ชุกอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พอพ้นภาวะปกติไปพอพ้นลานิญาก็เป็นภาวะปกติ
อืม
เราสรุปเลยว่าปีนี้
ฮะ
อุณหภูมิสูงสุดในบ้านเราจะไม่ ไม่สูงเกินค่าเฉลี่ย
ไม่สูงเกินค่าเฉลี่ย
ครับค่าเฉลี่ยหมายถึงค่าเฉลี่ยที่เราวัดมาตั้งแต่ในคาบสามสิบปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ถึงห้าร้อยสี่สิบสาม
จะไม่ร้อนจนเกินไป
ไม่ร้อนเกินไปนัก
อืม ครับ
แล้วฝนก็จะมากกว่าค่าปกติฝนจะมากกว่าเพราะว่าเป็นปีลานิญาฝนจะเยอะปีนี้ฝนก็จะมากกว่าปกติ
ฝนจะเยอะ อ่า ฝนจะเยอะแต่ร้อนไม่ค่อยร้อน
ไม่ค่อยร้อนอุณหภูมิอาจจะไม่สูงจัดหลายๆวันนะครับ
อืมอืมอืม ครับ ครับ อาจารย์มีเสริมไหมครับเรื่องนี้ครับ
ก็ <coughs> ส่วนส่วนนี้ผมมันก็จะมามามาเกี่ยวข้องกับการปรับตัวของโลกนะครับ เพราะ
ครับ
ถ้า มองคือโลกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่วนหนึ่งที่ผมว่ามนุษย์เป็นตัวเร่งเนี่ยก็คืออ่า เมื่อเมื่อมนุษย์ทำกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นเนี่ย โลกเขาก็จะพยายามปรับตัวนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งระดับโลกเนี่ยเคยเคย เปรียบเทียบไว้ว่ามนุษย์โลกของเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ถ้าเรามีทำอะไรให้เขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขาก็จะพยายามปรับตัวนะครับเพราะฉะนั้นฤดูกาลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่โลกพยายามปรับตัว
อ๋อ ครับ
นะครับ ในส่วนที่มันเกิดเอลนิโยลานิญาเนี่ยก็เหมือนกับว่า โดยปกติรอบของเขาเนี่ยจะเกิดช่วงสามสิบปี
อืม อืม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยความถี่ของของรอบการเกิดเนี่ย
ครับ
มันเกิดถี่ขึ้นทำให้เราที่จะพยากรณ์เรื่องโดยเฉพาะเรื่องภูมิอากาศนี่ยากขึ้นนะครับ
ยากขึ้น แล้วว่าเก่งไงอุตุเก่งไงทำไมพยากรณ์
ครับ แล้วก็
ยาก พยากรณ์ข้างหน้าไม่ได้
มันมันเห็นอันนึงได้ชัดนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เห็นชัดคือเราอยู่ฝั่งฝั่งเมือง
เออ ครับ
ฝนตก
ใช่
ข้ามฝั่งวารินไปฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกแล้ว
เป็นลักษณะการตกกระจุกไม่กระจายซึ่งในอดีตตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ย
เออ ไม่มี
ไม่มีมันถ้าตกก็คือตกทั้งวันฝนว่าว่าเราเรียกฝนลินเนาะ
ฮะ
มันก็ลินทั้งวันนะครับแต่ณปัจจุบันไม่มีครับเป็นฝนไล่ช้าง
ทุกวันนี้ฝน ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
ครับผมฝนตกไม่ทั่วช้าง
เออ
สังเกตนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่
ฮะ
ฝนจะตกในเมืองมากกว่าใน
เออ
ข้างนอก
ครับ
เพราะข้างนอกนี่มันแห้งแล้งไอ้ต้นไม้ต้นไร่ก็ถูกตัดทำลายไปทีนี้อากาศร้อนจากในเมืองเราในเมืองเนี่ยมันมีความเจริญมันมีสิ่งที่เราสร้างอากาศมันจะร้อนกว่าปกติมันก็จะลอยขึ้นไป
แต่จริงๆข้างนอกต้องการฝนมากกว่า
ฝนจะตก
เพราะต้องการเพาะปลูก
ครับ ครับ
กลับไม่ตก
แต่ไม่ไม่ตกมันแห้งแล้งป่าไม้เราถูกทำลาย
แสดงว่าไอ้ความหนาแน่นของประชากรที่อยู่เนี่ยก็มีผลต่อฝนตกเหมือนกัน
ความหนาแน่นของประชากรก็ทำให้เกิดความร้อนไง
ฮะ
ความร้อนที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับ
จาก จากสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ทำให้ในเมืองมันร้อนในเมืองมันร้อนอากาศมันก็ร้อนสังเกตนะครับในกรุงเทพนี่ฝนจะชอบตกแถวกรุงเทพนี่
ครับ ครับ ฮะ
อากาศมันร้อนมาก
ผมสังเกตท่านอาจารย์วัฒนาชัยบอกว่ามนุษย์นี่เป็นตัวเร่ง
ครับ
ครับ
ให้เกิดปรากฏการณ์เหล่านี้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนดูในในอดีตเนี่ยหรือว่าดูหนังเนี่ยในยุคนั้นเป็นไดโนเสาร์
ครับ
เอ๊ะไดโนเสาร์มีมีส่วนเร่งไหมฮะถ้าถ้าเกิดสมมติ <laughs> คืออันนี้สังเกต
ครับ
ในใจนะ
ถ้าผมเปรียบเทียบด้วยตัวเองนะครับก็ก็คงว่าคงจะคล้ายๆกัน
ฮะ
ฮะ
คือไดโนเสาร์ตัวใหญ่กินเยอะ
ครับ
ครับตอนนี้มนุษย์ตัวเล็กก็จริงแต่มนุษย์เยอะ กินเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับทรัพยากรที่โลกป้อนให้กับ ไม่ว่าไดโนเสาร์หรือมนุษย์เนี่ย
ครับ
พอถึงวันหนึ่งมันจะไม่พอ
ฮะ
แต่มนุษย์เราเราว่าเราไม่มีสมองที่ที่ดีกว่าไดโนเสาร์ตรงที่เราเรามีการปฏิวัติเกษตรกรรม
ครับ ครับ
หรือปฏิวัติเขียวเมื่อสักหนึ่งหมื่นปีเอ้ย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
หนึ่งชั่วโมงถ้าเทียบนะหนึ่งชั่วโมง
อ๋อหนึ่งชั่วโมง
อืมอืม
ที่แล้ว
หนึ่งชั่วโมงที่แล้วฮะ
นะครับ ครับแล้วก็ แต่พอพอเราทำปฏิวัติเขียวเนี่ยเราเราสามารถ
มาเป็นอุตสาหกรรม
ผลิตอาหารได้เพียงพอกับมนุษย์แล้ว
อืม อืม
แต่ มันก็ยังไม่พอที่จะส่งขนส่งไปมนุษย์ก็พัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อจะเก็บมันได้ได้นานขึ้น
ครับ
นะครับหรือปัจจุบันนี้มีแม้กระทั่ง จี เอ็ม โอ ที่เราเราคิดว่าเราจะเราจะก้าวข้าม
เราจะเอาชนะธรรมชาติให้ได้
เอาชนะธรรมชาติตรงนี้ได้
ครับ
อืม
ครับแต่สุดท้ายตอนเนี้ย โลกก็เริ่มแสดงให้เราเห็นแล้วว่า
อย่างที่เห็นนี่นะฮะ
เราอาจจะเอา
<laughs> ครับ
ชนะเขาไม่ได้
คืออาจารย์
อันนี้ฮะ
ครับ
อาจารย์วัฒนาชัยคงคงได้ดูหนังเรื่อง สองพันสิบสอง
ครับครับ
ใช่ไหมครับ คือปีนี้ สองพันสิบเอ็ด
ครับ
ใกล้หรือยังครับอาจารย์มีโอกาสไหมฮะคือดูจากในรูปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยนะ
มีโอกาสไหม อันนี้ของจริงนะฮะไม่ใช่หนัง
ครับ
ครับไม่ใช่หนังนะฮะแต่ว่าจินตนาการจากหนังเนี่ย
โอ้โหใกล้
ไม่ต่างจากของจริงเลยครับ
เหมือนเลย
ครับ
ครับ ถ้าถ้าพูดถึง สองพันสิบสอง เนี่ยมันมีหนังอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ครับ The Day After Tomorrow
ครับ
อ่า
นะครับ ไอ้ตัวนั้นจะจะแสดงให้เห็นว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไงอเมริกา
เป็นเป็นยุคน้ำแข็ง
มีหิมะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงเป็นยุคน้ำแข็งนะครับแต่ตัว
อ่า
สองพันสิบสอง มันมันเหมือนกับ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ลักษณะ
ครับ
นะครับมันเข้ากับของ ของญี่ปุ่น
อาจารย์ฟันธงว่า เป็นไปตามหนัง
ผม ผมว่า
ปีหน้าเสร็จแน่
อย่าเพิ่งพูด
ผมก็ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
ใครไม่มีเมียรีบมีเมีย เมื่อคืนเห็นอาจารย์ดรสมิธบอกใครยังไม่แต่งงานรีบแต่งงาน
แล้ว ผมว่ามันเป็นอนิจจังแล้วครับ
ครับ
แล้วก็
ยังไม่แน่นอนแต่ไม่ฟันธง
ยังไม่แน่นอนไม่ฟันธงดีกว่าครับ
แต่มีโอกาส
มีโอกาสครับ
พอเป็นไงฮะปีสองพันสิบสอง
มันคาดไม่ได้หรอกครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนั้นแต่เรื่องแผ่นดินไหวเปลือกโลกนี่มัน
ครับ
อืม
ก็เกิดอย่างเช่นปีนี้มันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรง
ครับ
เราคาดไม่ได้หรอกว่า สองพันสิบสอง จะเป็นไอ้นั่นมันคำทำนายนะครับ
ครับ
ครับ
คำทำนายก็ทำนายว่ากันไปสร้างกระแสขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วบอกไม่ได้
ฮะคราวนี้เรามาแคบเข้ามาเมืองไทยของเรานะครับประเทศไทยของเราเนี่ยดูวิเคราะห์ให้หน่อยเป็นคำถามยอดฮิตเลยใครๆก็ถามกันไอ้โน่นไหวแล้วไอ้นี่ไหวแล้วพม่าใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประเทศไทยของเราจะมีโอกาสกระทบมากน้อยแค่ไหนในฐานะเป็นนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ผลกระทบผลกระทบจากประเทศไทย
ครับ
ก็มีคือบริเวณซึ่งใกล้แนวเลื่อน
รอยเลื่อน
รอยเลื่อนจะอยู่แถวแถวพม่าไล่ลงมาแถวกาญจนบุรีลงมาถึงภาคใต้แถว
ฮะ ครับ
ทะเลอันดามันนะครับ
เดี๋ยวผมจะขอดูโทษนะฮะเราจะมีสิบสามรอยเลื่อนนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวฉายขึ้นมาก็ได้นะครับสิบสามรอยเลื่อนนี่ไปเร็วๆก็มีรอยเลื่อนแม่จันแม่อิงอยู่ที่เชียงรายเชียงใหม่
ครับ
แม่ฮ่องสอนคือแม่ฮ่องสอนตากนะฮะ
ครับ
เมยรอยเลื่อนเมยอยู่ตากกำแพงเพชรแม่ทาอยู่เชียงใหม่ลำพูนเชียงรายเลื่อนเถินอยู่ลำปางแพร่
ครับ ครับ
พะเยาอยู่ลำปางเชียงรายพะเยาเลื่อนบัวอยู่แถวน่านเลื่อนอุตรดิตถ์อยู่อุตรดิตถ์เลื่อนเจดีย์สามองค์อยู่กาญจนบุรีราชบุรีเลื่อนศรีสวัสดิ์อยู่กาญจนบุรีอุทัยธานีคุณผู้ชมใครอยู่จังหวัดไหนดูเอานะครับท่าแขกอยู่หนองคายนครพนมอีสานมีสองจังหวัดนะฮะระนองอยู่ประจวบชุมพรระนองพังงาแล้วก็มะรุ่ยอยู่ที่สุราษฎร์กระบี่พังงาสิบสามรอยเลื่อนเหล่านี้เนี่ย
มีโอกาสมีโอกาสครับ
อันตรายเหรอครับ มีโอกาสเหรอฮะ
มีโอกาสถ้าเกิดการสั่นไหวมากๆมันเหมือนแก้ว
ครับ
ลักษณะเป็นแก้วถ้าสมมติมันมีจุดหนึ่งมันร้าวมันก็จะออกไปเรื่อยๆเหมือนกระจกรถเราใช่ไหมครับกระจกรถ
อื ม
พอมีรอยจุดสักจุดหนึ่งมันก็จะขยายมันเป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวมันก็อยู่ในแนวบริเวณรอยเลื่อน
ครับ ครับ
อีสานเรานี่ถือว่าเป็นบริเวณที่โชคดีที่สุดเลยนะครับ
ครับ
เราไม่อยู่ในรอยเลื่อน แผ่นดินไหว
มีหนองคายนครพนมเนี่ยฮะ
นิดหน่อยครับมันอยู่ใกล้ๆทางพม่าตรงนั้นมันอยู่ใกล้แต่พออีสานตอนกลางเป็นที่ราบสูงเห็นไหมบ้านเราเนี่ย
อ๋อฮะ ครับ อุบลนี่ปลอดภัยสุด
ปลอดภัยนะครับแผ่นดินไหวนี่เรา
เลือกมาอยู่ถูกที่แล้วนะฮะ
เรา ครับอนาคตนะครับอีสานนี่จะเป็นทำเลทองแผ่นดินทองเลยนะครับ
ฮะ โอ้โห
น้ำท่วมโลกน้ำท่วมน้ำทะเลมันละลายมันท่วม
ฮะ
อีสานเราก็ สูงอยู่ในระดับสูงเป็นทำเลเป็นแผ่นดินทองเลยนะครับในอนาคตนี่
คิดว่าอย่างนั้นเลยตรงนี้คือน่าจะปลอดภัยที่สุด
แน่นอนเลยครับ ปลอดภัยที่สุดในการอยู่อาศัยของมนุษย์เห็นไหมครับน้ำท่วมภาคใต้ภาคเหนือน้ำท่วมภาคกลางท่วมอีสานเราก็ท่วมนิดหน่อย
อืมไม่ถึงกับกระทบมาก
มีบ้างนิดเดียวไม่กระทบนะครับ
อืมครับ
ของเราเป็นถือว่าเป็นทำเลเป็นบริเวณที่
แต่กระทบไอ้สิบสามรอยเลื่อนนี้มีโอกาส
ดีที่สุด
อาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยคนอยู่ในจังหวัดต่างๆที่พูดไปเนี่ย
มัน
เขาจะไม่มาหาเรานะฮะ
เดี๋ยวเตรียมมาอยู่บนแล้วนะ
เราจะมีที่
มากันแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มาเริ่ม
มาแล้ว
พูดเป็นเล่นไป
มากันแล้วนะครับเริ่มมากันแล้วนะครับ ชาวประชากรในบริเวณต่างๆภาคใต้ภาคต่างๆเนี่ยเริ่มมาจับซื้อที่ดินมาทำการค้าแถวอีสานเราแล้วนะครับ
ครับ
ครับมากันแล้ว
อาจารย์อาจารย์คิดยังไงฮะผลกระทบกับประเทศไทย